วิธีลงจากเครื่องบินสำหรับคนที่นั่งรถเข็นหรือว่าวีลแชร์นะคะ บางทีเวลาเรานั่งเครื่องบินอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีบางครั้งนะคะที่เครื่องบินเนี่ยไม่ได้จอดตรงงวงช้าง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 หรือว่า 4 ปีที่แล้วนะคะ เวลาเครื่องบินไม่ได้จอดตรงงวงช้างเนี่ยลำบากมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์ เพราะว่าต้องให้พี่เจ้าหน้าที่นะคะ อุ้มลงบันไดเครื่องบิน ถ้าใครขึ้นเครื่องบินจะรู้นะคะ ว่าบันไดเครื่องบินสูงมาก แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรถลิฟต์ฝ้ายไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวหนูว่าเรียกว่ารถลิฟต์นะคะ <laughs> คือเขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาอะค่ะ พอเหมือนตัวรถลิฟต์อะค่อยๆขึ้นมาเทียบกับประตูเครื่องบินแล้วเนาะเขาก็จะมีทางลงทางลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวรถลิฟต์นะคะ ที่น้องฝ้ายบอก แต่อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจนะว่าจะมีเฉพาะที่ดอนเมืองหรือเปล่า เพราะว่าหนูเจอรถลิฟต์อะค่ะอยู่ที่ดอนเมืองนะคะ แล้วก็ถามพี่เจ้าหน้าที่ว่าเขาจะมีแบบนี้ทุกสายการบินไหม พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ทุกสายการบิน จะมีเฉพาะของแอร์เอเชียหรือว่าการบินไทยนี่แหละฝ้ายจำไม่ได้นะคะ เนี่ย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 ทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นทางลาดใช่ไหม แล้วพอประตูเครื่องบินปิดอะค่ะ แล้วพอทุกคนเข้ามาเสร็จแล้วอะตัวรถลิฟต์อะค่ะ ก็จะลงไปยังแบบพื้นดินนะคะ อุ้ยอธิบายไม่ถูกอะทุกคนแต่มันแบบอำนวยความสะดวกมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสอีกอะหนูจะถ่ายเต็มๆให้ดูแต่หนูไม่แน่ใจนะว่าแบบว่ามันจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือหนูก็เปลี่ยนวีลแชร์แล้วนะคะ จากวีลแชร์คันเล็กหรือว่าเรียกว่าเควินอะก็เปลี่ยนมาเป็นวีลแชร์คันใหญ่ เพราะว่าวีลแชร์ไฟฟ้าหนูอะโหลดใต้เครื่องนะคะ คือส่วนตัวไม่ค่อยได้เดินทางกับเครื่องบินนะคะ ก็เลยตื่นเต้นกับสิ่งนี้หน่อย สิ่งที่เรียกว่ารถลิฟต์นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ